ปัญหาเกี่ยวกับรถใช่ไหมพี่ มันจะมีเรื่องยางอะไรเงี้ยหากว่ารับลูกค้าที่ตัวเท่าๆกันนะพี่บันเทิงอะไรทีเนี้ย อีกอย่างก็เป็นพวกแบบน้ำมันเครื่องพี่ พอเรามารับงานอะไรเงี้ย บางทีเดือนหนึ่งก็เปลี่ยนทีนึงสองทีอะไรเงี้ยฮะ ไฟไม่ค่อยสว่าง บางทีสตาร์ทก็กว่าจะสตาร์ทติดก็โอ้โหสามสิบวิสี่สิบวิ สุดท้ายเราตัดสินใจต้องสตาร์ทตีนเลย เราก็ต้องใช้โทรศัพท์ชาร์จแบตจากรถด้วย สามสี่ ชั่วโมงเอ้ยแบตไม่เต็มสักทีวะ แต่ไม่ดังบ้าง ไฟเลี้ยวหน่วง ถ้าหากว่าเราขับเข้าซอยเปลี่ยวๆอย่างนี้พี่ เอาเรื่องน่ากลัวเหมือนกันนะ ช่างเขาก็ตรวจสอบนู่นนี่นั่นนิดนึงอะพี่ ที่ปัญหาที่มึงเจออะแบตมึงแค่เสื่อมแค่นั้นเองก็หน้าสั่นเหมือนกันตอนนั้น ผมก็เลยถามช่างว่าเฮ้ยอันไหนดีอะฮะเขาก็เลยแนะนำตัวนี้มาพี่แบต Yuasa ฮะใช้งานเนี่ยทนไอ้เหี้ยหลัก สอง ปี ใช้จนลืมว่าเคยเปลี่ยนอ่ะเขาบอกตัวนี้กันกระแทกบางทีอากาศร้อนก็ไม่ต้องกลัวแบตจะระเบิดอะไรเงี้ยพี่ ผมใช้มาปีกว่ากับสองปีละไม่มีปัญหาอะไรเลยฮะ
Yuasa Battery. Begin your journey with us.